ห้วย เสียงอีหยังว่าแม่นควายหน่อยห้อง ห้วย อุ้ย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel นะคะ ตอนนี้นะคะมาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าหลังบ้านนะคะนี่ สวนหลังบ้านค่ะ ตัดได้นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ ตัดไปนิดเดียวนะคะ แต่ว่าได้เยอะหญ้า เพราะว่าหญ้ามัน มันหนานะคะ ตัด ห้วย ห้วย เสียงอีหยังว่าแม่นควายหน่อยห้อง ห้วย อุ้ย เฮ้อ เสียงน้องช้างนะคะ น้องช้างที่เอ่อ ที่ว่า เอ่อน้องเสือไปเข็นมาน่ะนะคะนี่ ห้องเพิ่นเห็นอ่าฮะตัดหญ้าอยู่นี่เพิ่นขอกินหญ้า นึกว่าแม่นเสียงควายห้องวิบ่แม่นบ่ได้แท้เสียงเพิ่นนี่เองอ่ะ ตัวอย่างใหญ่แต่ว่าเสียงเสียงแม่นั่น เออ เสียงอ่อนเสียงหวานก็เป็น โอ้ นั่น ขอหญ้าค่ะขอหญ้าป้าเตรียมมาไปให้แน่นั่น โยนไปไกลๆอย่าไปเข้าไก่เด้อ เสียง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  ถึงบ่ เออ ตัดหญ้าอยู่ไกลๆเพิ่นเพิ่นเพิ่นขอหญ้าค่ะเพิ่นห้องขอหญ้า โยนให้แล้วนะคะตัดหญ้าโยนให้แล้วนะคะ เงียบมิดเลยบัดนี้ ได้กินหญ้า โอ้ ตัดหญ้าอยู่บ่ตันเมื่อตะกี้บ่ตันมองเห็นนะคะนึกว่าเสียงควายพอเอ่อ น้องเสือห้องนะคะบ่แม่น <laughs> บ่ได้แต่แม่นสร้างตัวนี้ล่ะค่ะห้อง <laughs> โอ้เนาะ ตัดหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะนี่เอาต้นกล้วยออกด้วยมันหนา มันเยอะมากนะคะก็เลยตัดออกด้วยนะคะต้นกล้วย หญ้าล่มค่ะหญ้าล่มค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ล่มหมดเลย ลมมันแรงนะคะเมื่อวันก่อนนะที่พายุเข้าอ่ะ ล้มหมดเลยหญ้านะมืดมาอีกแล้วพุ่น
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พุ่นมืดมาอีกแล้วนะคะ
มันยอดมาก
ว่าเมื่อกี้แดดออกนะคะก็เลยมาตัดตัดหญ้าไว้ เพราะว่าหญ้าอยู่ในสวนอยู่ป่าก็ หมดแล้วนะคะเหลือแต่หญ้าสั้นนะคะที่ปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้ เราก็เลยมาตัดหลังบ้านนะคะเพราะว่ามันยาวมันล้มแล้วนะคะนี่ ก็ตัดออกนะคะ ฮ่า เพิ่นก็ขอกินเนอะ ตัดเสร็จก็โยนให้นะคะ นั่น ห้วย เสียงองครักษ์บ้านนี่ก็ไหลคือกันตัวนี้ โอ้ยออกแล้วบ่มีปองเข่าตีองครักษ์ เมลอนนะคะเมลอนเมลอน เมลอนปลูกแป๊บเดียวสิใหญ่เรา โอ้ตอนนี้หอบหญ้าขึ้นรถแล้วนะคะ กลัวกลัวฝน กลัวว่าฝนจะมานะคะ เราก็เลยเออ เอาขึ้นรถไปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมันตัดมันแห้งแล้วนะคะ นี่มันมันไม่เปียกน้ำนะคะ เราก็จะเอาไปตั้งไว้นะคะ ให้ สาวปีกับแม่ตายนะคะ ตัดไว้เผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าพรุ่งนี้ฝนตกนะคะ เราก็ จะไม่ได้ต้องตัดหญ้าตากฝนเนาะ
Okay.
เมื่อแล้วแต่เบิ่งสิขออีกบ่ ฝนยกมือเกเดเกเดล่ะ <laughs> ยกมือเกเดอยู่พ่น อยู่ข้างถนน แซ่บบ่ จะว่าเพิ่นซื้อจังใดเกาะ แม่ เอฟ ซี เคยบอกอยู่แหม่ค่ะที่เพิ่นเข็นมานะแม่ จำมั่มมากเลยนะคะนี่ เต็มอึ้งลืงอึ้งลืงเลย หญ้าล่ำสดๆเลยนะคะเพิ่นก็สิแซ่บอยู่ตัวดีนะคะที่มีร่มอยู่นะคะนี่น้อง ย้ายมาจากน้ำท่วมนะคะ ก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปนี่ตัดหญ้าหลังบ้านนี่ออกเบิดแล้วกะ จะมองเห็นกันนะคะทีนี้ก็จะมองเห็น บ้านผู้บ่าวบัวนะคะจากบ้านพี่ปีมาก็จะมองเห็นบ้านผู้บ่าวบัวเลยนะคะ ยืนบังเสาล่ะ แอบแอบกินหญ้าบังเสากินหญ้าพะนะอยากอายอยากอายพะนะ อ่าหมดแล้วจังสิขอใหม่ว่าซั่น ตอนนี้แอบเสากินอยู่ เดี๋ยวรอหนูหมดแล้วหนูขอใหม่เด้อพะนะ หุ่นลำบึกเลยนะคะอ่าเพิ่งมาใหม่เนาะเราก็ยังไม่รู้ใจเขานะคะว่าเป็นยังไง อีหยัง ฝนสิมาอีกแล้วเฝ้าแบกไว้ไว้วะ เสื้อผ้าสิแห้งซ้ำบ่เนาะ ตากเสื้อผ้าไว้ หญ้าเหี่ยวค่ะหญ้าเหี่ยวหอบยากมันมันมันหล่มน้ำค่ะ ตอนแรกมันก็ตรงดีอยู่หรอกนะคะพอลมมา งอเลยหญ้า คดโค้งเลย ดีที่ว่าอยู่ใกล้บ้านนะคะ เรามาตัดเวลาไหนก็ได้ แต่ว่าอากาศตัดไว้เพื่อมื้ออื่นนั่นแหละค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ โอ้เพิ่นหยันสร้างเพิ่นกินหญ้าดีเนาะล่ะ เล่มจนแปลนเลยล่ำกับบ่เหลือ นี่สัมพ่อตะสัมพ่อตะอ้วนตะพี่เนี่ย ฮะ หอบไปมันหมดก่อนนี่ อยู่นี่ก็บ่แม่นได้เต็มเที่ยวใหญ่หนึ่งพุ่นตินี่สิเข็นไปหมดบ่ ใส่ไปยังเที่ยหลายแท้ลิตนรถเนี่ย เห็นแตะวานบ่หูจมหูเมื่อยก็ได้ ตนมันเนี่ย เนี่ย ใส่มันหลาย บรรทุกกับบรรทุกคักโพดบรรทุกแต่ละเที่ยวซ้ำปิกอัพหนึ่งอโหลดด้วย บรรทุกบรรทุกคักบรรทุกแน่ พุ่นน่ะยัดแอดแอด เอาลงแต่ละเที่ยวว่าแม่นปิกอัพพุ่นเด้ กองแต่ละกองบ่แม่นกองหน่อยเด้ค่ะกองใหญ่ นี่ อย่างกองอย่างนี้ก็ใหญ่นะคะนี่อุ้ย นี่นี่ถ้าถ้ามีตุ่มมีมีตาขึ้นแบบนี้เกิดเร็วเร็วเด้ค่ะนี่ถ้าเอาไปปลูกนี่ เพราะว่ามันเป็นหญ้าลำสดนะคะนี่นี่ มันนี่มาตัดไว้แล้วค่ะตัดกองไว้แล้วโอ้กอไผ่เพิ่นปลูกโอ้เพิ่นอยากอ้างกอไผ่เพิ่นนั่น เห็นบ่ค่ะเห็นบ่แม่แม่นี่ กอไผ่หน่อยเพิ่นนี่นี่ เกิดแล้วเกิดแล้วเพิ่นนะ เอามาปลูกซบหน้าฝนพอดีค่ะมันก็เลยเกิดเร็วนะคะ ไออีกบ่หญ้านั่น หมดยัง เดี๋ยวสิโยนให้ดอกถ้าหมดแล้ว บ่แพงดอกบ่แพงดอกหญ้าพอได้กินอยู่ อยู่ใกล้นะคะอยู่ใกล้กันนะก็ มาตัดหญ้าเพิ่นขอเฮาก็โยนให้ตัวเนาะ นะหูจักขอได้ค่ะนี่บ่แม่นอันนี้ได้นี่ เนี่ย ถ้าเป็นคนก็สิบอกว่าให้กินน้ำแน่จักหน่อย นะคะ หมดละมั่งนั่นยื้อหา เออนั่นพอพอเสียมบกายโยนให้ไก่นะคะเพราะว่ายังบ่รู้ใจนะคะว่า เขาจะเป็นยังไงนะคะช้างเพิ่งมาใหม่ด้วยนะคะก็ไม่มีควานเขาด้วยนะคะ เออ แซ่บหลายแซ่บหลายคุณ ยกมือแกแด้แกแด้เลยขอบคุณนะคะเขาว่า โอ้ยมักเสียงนี่แหละค่ะเสียงเหมือนควายเลยเสียงห้องแม่ เสียงวัดดีแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสียมมาเดี๋ยวแต่พอเสียมเอาไปโยนให้อีกอยู่ค่ะพอเสียมเอาหญ้าไปไว้อยู่ ฟังเสียงเอ้าห้องว่ะ ห้องหันคือห้องอยู่ขอ เสียงขอเอ้ยอยากอาย <laughs> เห็นถือกล่องเลยอยากอายเลยว่ากล้าห้องขอเลยฮะ เออนั่น ทั้งพี่ทั้งพี่ เออ ขอเบิ่งเร็ว ไอเสียงจังใดเสียง ขอเสียงกันเร็ว เออ เสียงดังดัง ดัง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  อ่ะขอขอขอเร็วเร็วเร็ว ขอก่อน <laughs> ได้ยินบ่ค่ะแม่แม่อ่ะขอดีๆขอดีๆขอดังๆเออขอไม่ขอไม่ฝนลิ้นมาแล้วเร็วๆเร็วๆเออเห็นนะขอขอน่าเห็นพอเสมาขอใหญ่เลยหอบไปให้แน่นี่นี่นี่หอบนี่หอบนี่เออหมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าเพิ่นสิว่าติเนาะแม่แม่นี่แม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้เอ้ยพุ่นเสียงขอ <laughs> จ้าที่สวยบอกจ้ากันเลยเสียงดังๆอ่าถึงโบเอาลากเข้าไปลากเข้าไปฝนมาแล้วงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า